เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับอ่าก็เป็นคลิปแรกนะครับในช่องของเราที่ลงนะครับผมในปีนี้นะครับอ่าก็รอบนี้เนี่ยนะครับมีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครย้อมสีเช่นเคยนะซึ่งการ์ดที่ถูกย้อมสีมาในรอบนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดที่อยู่หัวตารางใน meta ปัจจุบันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกันอยู่แล้วแหละนะครับอีเวนต์นี้ว่าน่าทำหรือเปล่านะครับสำหรับตัวของโดยอนที่ย้อมมานะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าการ์ดตัวละครใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงชื่อแซ่อะไรนะครับอ่ามีชื่อว่าสวีทโดยอนนะครับอ่าโดยอนก็เป็นการ์ดแบบ อ่าหัวตาราง top meta อยู่แล้วนะครับย้อมมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าอ่าใส่ skill อะไรเข้ามามาใหม่บ้างนะครับขอไปรีบพันนิดนึงแล้วก็ตัด skill ใดออกไปบ้างนะครับอ่ะโอเคนะก็สำหรับความสามารถแล้วก็โมเดลของโดยอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่ความสามารถแล้วกันนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งเนี่ยความสามารถที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้นนะครับมีชาร์จโล่มาให้นะครับแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถที่ หนึ่งจุดสอง นะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับของฉันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปยังพื้นที่ต้องการ แปด ช่องด้านหน้านะครับความสามารถที่ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนำสิ่งติดตั้งและนักอัญเชิญในแถวนั้นออกแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเนี่ยให้เป็นหุ่นกระบอกนั่นเองนะครับก็มีทั้งหมดอ่าสามความสามารถครับใน skill ที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีอ่าตัวของโล่ซูเปอร์นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้นแล้วก็จะเป็นย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดช่องด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นอ่าตัวของสามหุ่นกระบอกภายในแถวแล้วก็นำสิ่งติดตั้งแล้วก็นักอัญเชิญออกอีกเช่นเดิมนะครับอ่าแล้วก็ความสามารถต่อมานะครับก็คือ skill ที่สองครับความสามารถที่ สองจุดหนึ่ง นะครับเมื่อฉันทอยเต๋านะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดบนพื้นที่ทั้งหมดภายในระยะที่เราทอยได้นะครับอ่าแล้วก็ความสามารถต่อมาก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันย้ายนักอัญเชิญนะครับก็คือป้องกันการอัญเชิญนั่นเองนะครับเช่นอีกาโคนะครับผีพายพระไพมณีนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของผ้ามายาจันมันวอนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับ สองจุดสาม นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสไลด์เกล็ดหิมะนะครับผมอ่ะก็ยังคงมีเหมือนเดิมอยู่นะครับถ้าถามความแตกต่างนะครับสำหรับการ์ดตัวละครสองการ์ดนี้นะครับตัวไหนมันดีกว่ากันตัวโดยอนเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะอ่ะโดยอนนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า skill ไหนถูกตัด skill ไหนถูกเติมนะครับในส่วนของโดยอนเวอร์ชันเก่าเนี่ยเขาจะมี skill สอง skill นะครับที่ตัวใหม่ไม่มีนะครับแล้วก็จะมี skill สอง skill นะครับที่ตัวใหม่เนี่ยมีแล้วโดยอนตัวเก่าเนี่ยไม่มีนะครับก็คือตัวของป้องกันขโมย marble นะครับที่ตัวใหม่ไม่มีและโดยอนตัวนี้มีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออ่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกพื้นที่ที่เป็นเมืองล็อกของโดยอนเนี่ยนะครับจะมีโอกาสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะไม่สามารถยกเว้นข้ามทางได้นะครับนี่คือ skill ที่ขาดหายไปนะส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับตัวโดยอนตัวใหม่เนี่ยเขามี skill โล่ซูเปอร์มาให้นะครับแล้วก็มี skill ตัวของ อ่าเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามานั่นเองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ถามว่า concept การเล่นยังเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมอยู่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ costume กันบ้างนะครับว่าตัวโดยอนตัวใหม่เนี่ย costume เขา skill อะไรแล้วก็มีโมเดลเป็นยังไงนะครับอ่าสำหรับตัวโดยอนเวอร์ชันใหม่เนี่ยอ่าโมเดลของเขาก็จะเป็นเหมือนกับ ตัวโดยอนแบบ original เลยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะครับผมชอบมากเลยนะอ่าก็ skill ของโดยอนที่เป็น costume เวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวของป้องกันขโมย marble นะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะป้องกันการขโมย marble นั่นเองนะครับซึ่ง skill ที่ขาดหายไปจากตัวโดยอนเวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับที่โดยอนเวอร์ชันเก่ามีแล้วตัวนี้ไม่มีเนี่ยถูกยัดมาอยู่ใน costume หนึ่ง skill นะครับซึ่งถามว่ามันดีไหมนะครับมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ skill มันสลับกันแล้วก็ไม่ค่อยจะเสถียรในเรื่องของการโดนแก้ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ costume ของโดยอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอร์สนะครับที่จำเป็นต้องมีนะถ้าเกิดว่าใครทำตัวน้องมาก็ต้องทำ costume ให้น้องด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับ costume โดยอนนะก็เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาอธิบายเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าโดยอนตัวใหม่เนี่ยน่าหาหรือเปล่านะครับแล้วก็มันแตกต่างจากตัวโดยอนเวอร์ชันเก่ายังไงแล้วถ้าเกิดว่าเรามีโดยอนในเวอร์ชันเก่าอยู่แล้วเราต้องหาตัวใหม่อยู่ไหมนะครับอ่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับก็มาอธิบายแบบเจาะลึกเลยดีกว่านะครับอ่ะก็ข้อแตกต่างเนี่ยอย่างแรกเลยคือ skill ที่แตกต่างกันนะครับโดยอนตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่มี skill สร้างโล่ทองมาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งมาทดแทน skill ที่หายไปหนึ่ง skill ก็คือละเว้นการยกเว้นธรรมทางที่หายไปใช่ไหมซึ่งถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่านะในการชาร์จโล่ทองเนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญกว่าตัวอ่าละเว้นการยกเว้นอยู่แล้วเพราะว่าเราสามารถใช้กุหลาบในการดึงเกมได้ถึงไม่ตายก็เล่นต่อไม่ได้อยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ว่าเราไปเจอไนกี้ไปเจอการ์ดที่แบบว่าล้างกุหลาบได้หรือว่ากุหลาบมันไม่มีผลกับตัวละครเหล่านั้นอ่ะก็ถึงจะสามารถที่จะแบบว่าอ่าแก้ทางแล้วก็รับมือกับโดยอนตัวนี้ได้ดีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าไม่มี skill ละเว้นการยกเว้นที่ถูกตัดออกไปนะครับนี่คือข้อดีนะครับในการที่มีโล่ทองอยู่ในตัวอยู่แล้วทำให้จัดจี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่เป็นข้อแตกต่างใหญ่ๆเลยและมีผลในการเล่นมากๆเลยนะครับก็คือ skill costume ที่แตกต่างกันนะครับโดยอนตัวเก่าเนี่ยเขาจะมี skill ห่อเหินเริ่ม turn นะครับเพื่อจะย้ายไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้นะครับอ่าแต่ว่าโดยอนตัวเก่าเนี่ยเป็น skill ป้องกันขโมย marble มาให้แทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อแตกต่างที่ค่อนข้างจะมีผลเยอะนะครับเพราะว่าอ่า skill ย้ายเริ่ม turn นะครับของทั้งสองการ์ดยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าตัวโดยอนเนี่ยในเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนนะครับเป็น skill ย้ายย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าแปดช่องหน้าแทนนะครับซึ่ง skill ย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะย้ายไปได้แค่แปดช่องเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะมีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือจะไม่โดน skill เนรเทศในการขัดขาได้เราจะไม่สูญเสียการ warp หนึ่งครั้งนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับที่เป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยนะครับคือ อ่าข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือมันสามารถไปได้แค่แปดช่องด้านหน้ามันไม่สามารถย้ายไปทั้ง map ได้ไปโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะยากขึ้นนะครับอ่าเพราะถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่ในระยะแปดช่องอ่าในแปดช่องด้านหน้าเนี่ยแล้วก็อีกหกช่องหน้าหลังเนี่ยที่เป็นสไลด์เกรดหิมะเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่นอกระยะนี้คืออยู่ห่างมากๆเนี่ยโดยอนก็จะสไลด์ไปโจมตีไม่ได้นะครับอ่านี่คือข้อเสียหนึ่งอย่างแล้วก็ข้อเสียที่สองที่เป็นข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คืออ่า skill ในการย้ายเริ่ม turn เนี่ยมันควรจะอยู่ใน costume นะครับเหมือนกับตัวโดยอนเวอร์ชันเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในคอสปุ๊บตัว rune กระต่ายเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ทางได้นะครับนี่คือข้อดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าตัวย้ายเริ่ม turn มันอยู่ใน costume นะครับและเราลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ห่างจากเรามากๆเลยนะครับเช่นเราอยู่เนี่ยลายแรกเรายังไม่ได้ทอยใช่ไหมแล้วฝ่ายตรงข้ามอยู่ลายสามและดันไปอยู่ตรงพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษอีกอะเราจะไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามยังไงในเมื่อเราเนี่ยสไลด์ไปได้ข้างหน้าแค่แปดช่องนะครับแล้วเราก็สามารถสไลด์เกล็ดหิมะได้แค่หกช่องหน้าหลังนะครับซึ่งนั่นคือข้อเสียเลยถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ห่างไกลมากๆเนี่ยมันจะยึดเมืองที่แพงที่สุดเนี่ยเป็นหลักในการใช้ skill ทอร์นาโดซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปอยู่ในระยะที่ไม่สามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ซึ่งอยู่ห่างเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้ skill ทอร์นาโดโจมตีได้นะครับอ่าแล้วก็จะไม่สามารถใช้ skill เกล็ดหิมะโจมตีได้ด้วยเพราะว่ามันล็อกแล้วไงถ้าเราย้ายแปดช่องด้านหน้าเนี่ยมันไปได้แค่แปดช่องอ่าก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันได้แค่นั้นนะครับเราไปได้แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น costume ของโดยอนตัวเก่าเนี่ยเป็นย้ายเริ่ม turn ของโดยอนตัวเก่าดีกว่าอธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยไม่ได้อยู่ในคอร์สนะครับอ่าก็คือถ้าเป็นของโดยอนตัวเก่าเนี่ยก็คือเขาจะสามารถย้ายไปได้ทุกที่นะครับไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่าอันนี้คือจะโดนล็อก position ไว้แค่นั้นแหละนะครับไปได้แค่ในแถวแรกนะครับซึ่งนั่นคือข้อเสียนะถ้าเกิดว่าเราเจอการแก้ทางแบบยืนอยู่ห่างๆแล้วก็ยืนบนแท่นพิเศษเนี่ยเราอาจจะจำเป็นนะครับที่จะต้องกดยกเลิกนะครับ skill ย้ายเริ่ม turn นะครับแล้วก็ใช้เกราะลอยฟ้าเนี่ยในการทอยให้ไปอยู่ในระยะในการโจมตีก่อนและถึงจะสามารถใช้ skill สไลด์เกล็ดหิมะและ skill ทอร์นาโดในการโจมตี combo ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาได้รับ damage จากการโดนโจมตีแล้วก็อยู่ในระยะพอดีนะครับทำให้เขาหมวกหมดแล้วก็สามารถใช้ตัวของทอร์นาโดในการบังคับย้ายได้นะครับแล้วก็ทำให้เขาติดกุหลาบแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับข้อเสียหลักๆเลยเนี่ยที่ผมมองนะก็คือการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะครับของทั้งสองการ์ดเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับแล้วก็ของตัวเก่าเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่าแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ โดนล็อก position ได้นะครับมันไปที่ไหนก็ได้แล้วก็อย่างก็คือมันจะไม่ถูกแก้ทางด้วย rune กระต่ายนะครับนี่คือข้อดีหลักๆนะครับส่วนข้อดีของโดยอนตัวใหม่เนี่ยก็คือมีโล่ทองมาให้ทำให้จัดเซตได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องรอดูน้องไปก่อนนะครับว่าถ้าน้องเนี่ยมีโล่ในตัวแล้วเนี่ยน้องจะสามารถแหวกเซตไปเล่นแบบไหนได้อีกไหมนะครับสำหรับการ์ดตัวละครโดยอนที่ถูกย้อมสีเข้ามานะเราต้องดูน้องไปก่อนนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีใครผู้เล่นสักคนหนึ่งไหมนะครับที่จะแกะเซตให้น้องโดยอนตัวนี้สามารถกลบจุดอ่อนที่น้องมีได้ซึ่งผมยังไม่ขอตัดสินแล้วกันนะครับว่าการ์ดไหนมันเก่งกว่ากันแต่ถ้าเกิดว่าถามผมเนี่ยผมมองว่าโดยอนตัวเก่าเล่นง่ายกว่าและเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าโดยอนตัวเก่าเนี่ยเขาจะเซตยังไง full power ของเขาคือสเกลพลังประมาณไหนนะครับเรารู้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยอนตัวใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเซตที่เป็น เซตจี้พลัง full power ของเขาเนี่ยมันเป็นเซตไหนสเกลพลังประมาณไหนนะครับเรายังไม่สามารถรู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเรารู้แล้วแหละว่าโดยอนตัวเก่าเนี่ยคะแนนเต็มสิบเนี่ยเขาได้แปดได้เก้าเลยแต่ว่าโดยอนตัวนี้เนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะครับเรายังไม่สามารถให้คะแนนเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบอ่าแกะหาเซตก่อนนะครับว่าเซตไหนมันเหมาะสมแล้วมันจะกลบจุดอ่อนของโดยอนตัวนี้ได้ไหมเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าสเกลพลังอยู่แค่นี้นะครับไม่สามารถกลบจุดอ่อนของตัวเองได้ก็คือจบนะครับมันไปไม่ได้นะครับเพราะว่าโดยอนตัวเก่าเนี่ยเขาเล่นได้อิสระมากกว่านั่นเองนะแต่ก็ขอพูดคำเดิมแล้วกันนะครับขอย้ำคำเดิมเลยว่าถ้ามีโดยอนเวอร์ชันเก่าอยู่แล้วยังไม่ต้องหาโดยอนเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้หรือว่าอยากจะลองทำมาเล่นจริงเนี่ยก็รอรับชมรีวิวจากช่องผมก่อนก็ได้หรือว่าช่องไหนก็ได้เพื่อประกอบการตัดสินใจแบบละเอียดอ่อนอีกทีนึงนะครับว่าน้องเก่งหรือเปล่านะครับในการเล่นลีกจริงๆแล้วน้องเป็นยังไงนะครับและทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็แค่ฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับรอรับชมรีวิวแบบเต็มรูปแบบดีกว่าแล้วค่อยตัดสินใจน่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีความชอบเป็นของตัวเองนะครับมีไอเดียเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รับฟังแค่ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นไม่ต้องให้ผมตัดสินใจแทนนะเท่านี้แหละครับที่ผมจะฝากไว้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะผมคิดว่าผมอธิบายข้อดีข้อเสียแล้วก็ skill ทั้งหมดของน้องไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับว่าจะหาหรือว่าจะข้ามนะครับส่วนตัวผมอยากจะรอดูน้องไปก่อนนะครับว่าน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าสเกลพลังจะอยู่แค่นี้นะครับผมยังไม่อยากไปตัดสินอะไรมากมายนะนะครับเพราะว่ายังไงน้องก็คือโดยอนนะแล้วเรายังไม่รู้นะครับว่าเซตเต็มของน้องจะเป็นยังไงนะแต่ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับยังไงอีเวนต์นี้เนี่ยผมต้องทำคอนเทนต์แนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจในโค้งสุดท้ายอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าตัวละครนี้มันดูคลุมเครือนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอรับชมคลิปในโค้งสุดท้ายดีกว่านะครับอ่าแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้คำตอบคุณผู้ชมได้ชัดเจนมากเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ลิ้มรสได้จับต้องได้ลองเล่นนะครับแล้วก็จะมาอธิบายได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งแบบอ่ามาเห็น skill มาอ่าน skill วันแรกนะครับผมอาจจะยังแบบจับทางไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะว่าวันแรกเนี่ยอีเวนต์เพิ่งเข้านะครับไม่มีใครที่จะสามารถจับทางการ์ดตัวละครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับมันต้องแบบลองเล่นดูก่อนนะครับถึงจะสามารถมาบอกได้ว่าอะไรยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดรับชมคลิปนี้แล้วสามารถตัดสินใจได้เนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครรับชมแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ก็รอรับชมคลิปการตัดสินใจในโค้งสุดท้ายดีกว่านะครับมันก็จะได้ให้คำตอบได้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากกว่านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะเราก็ต้องจากลากันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะยังไงถ้าหากว่าคุณผู้ชมตัดสินใจทำเว้นไปแล้วเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ